สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมมาอัปเดตสต็อก รถเก๋งซีดานนะฮะ โตโยต้า แคมรี่ นะฮะด้านหน้าผมทั้งสี่คันนี้เลยนะครับอ่าบอกได้เลยว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัวรถเก๋งซีดานนะฮะ โตโยต้า แคมรี่ ตอนนี้นะครับผมมีตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด นะฮะปี สิบสาม นะครับแล้วก็ปี สิบห้า ปี สิบหก นะเพื่อนๆท่านใดที่แบบหาโฉมไหนรุ่นไหนยังไงนะฮะสามารถติดต่อสอบถาม ได้เลยนะครับวันนี้จะมารุ่นเริ่มตั้งที่โฉมแรกก่อนเลยนะโฉมแรกปี ศูนย์เจ็ด แล้วก็มาปี สิบสามแล้วปี สิบห้า สิบหก นะครับก็ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว แคมรี่ นะฮะทั้ง ห้า คันนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเรามาดูกันเลยนะฮะว่า แคมรี่ นะที่เรามีอยู่เนี่ยห้าคันนี้นะครับสภาพแบบไหนนะครับน่าสนใจหรือเปล่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะห้ามพลาดกันเลยนะครับนี่นะครับ มีทั้งสีดำสีบรอนซ์นะครับสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด ก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับป้ายทะเบียน หกสี่เจ็ดสี่ คันนี้นะครับก็ จะเป็นตัว แคมรี่ สองจุดศูนย์ จี นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ไมล์แสนแปดนะครับราคานะครับเปิดขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับป้ายแดงด้วยนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับรถสวยๆเลยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำราคาไม่ถึง สามแสน ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าหกพัน เท่านั้นเองนะฮะนี่ใครสนใจนะฮะสอบถามกันได้เลยนะฮะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับนะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะฮะดูหรูหรานะครับภายในก็สวยนะครับคันนี้นะครับรัดด้วยกับตัวล้อแม็กนะครับขอบ สิบแปด แบบนี้เลยนะฮะทรง วี พี ยาเมสซิสนะครับดิสเบรกแล้วนะครับตัวรถกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นไฟท้ายแบบทับทิมแล้วนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบ แบบนี้เลย นะครับบางๆนะครับบางๆแบบนี้เลยนะครับอ่าคันแรกนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะดูภายในลูกค้า นะครับกริบๆเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีแอร์ช่องหลังนะครับ นี่นะครับ อ่ากุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับติดจอมาให้เรียบร้อย นะครับคันนี้ อ่าถือว่าแบบใครที่แบบหารถนะครับออปชั่น เยอะๆนะครับ ขับขี่นุ่มสบายนะฮะ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ พออยู่ประมาณ ห้าหก พันนะครับ กับเจ้าตัว โตโยต้า แคมรี่ สองจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด นะครับ จำหมายเลขทะเบียนได้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์หาผมได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชม โฉม หลังจากนั้นนะจะเป็นโฉมปี สองพันสิบสาม สองคันนี้นะครับ สองคันนี้จะเป็นตัว แคมรี่ สองจุดห้า นะครับ เอช วี Premium Hybrid นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม ได้เป็นตัวสีบรอนซ์กับตัวสี ครามนะฮะ สองคันนี้นะครับ สภาพสวยมาก แบตเตอรี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ อย่างตัวสีบรอนซ์นี้เปลี่ยน ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สีเขียวนี้เปลี่ยนอยู่ประมาณปี สองพันสิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็นรถ น่าใช้งานมากนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้วของรุ่นนะครับนะ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดด้วยนะครับ ออปชั่นล้นๆเลยนะครับนะ ทางสมรรถนะการขับขี่นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเดิมๆ เราการันตีเลยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ เดิมๆนะฮะ อ่า สองคันนี้นะครับ เป็นปีเดียวกันนะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ นะ อย่างสีบรอนซ์นี้อยู่มาอยู่ประมาณ แสนนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณแสนปลายๆ เอ้สองแสนนะครับ นี่เลยนะฮะ ก็ได้เป็นนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ โลโก้โตโยต้าจะเป็นสีดำตัดกับสีฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวรถ เดิมๆนะครับ ไม่มีปล่อยจนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ บางๆ สวยๆ นะ อย่างคันนี้ยางเมชลินนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะ ยางก็จะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า แล้ว ดิสเบรกสี่ล้อ โลโก้ไฮบริดนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า ตัวกระจกเนี่ยจะพับเวลาเรากดล็อกนะครับ มันจะพับแบบออโต้เลยนะครับ กุญแจ keyless นะครับ เสา บีจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบทับทิมแล้วนะครับ ไฟท้ายแบบทับทิมมีกล้องถอยหลังนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว ดี วี ดี นะ ไม่ใช่ ซี ดี นะครับ เป็นตัว ดี วี ดี เลยนะครับ สวยๆนะ คันนี้รู้สึกว่าเพิ่งหลุดจองมานะครับ เพิ่งหลุดจองมานะครับ นี่นะครับ ภายนงภายในนะครับ สวยเลยนะครับ มีม่านมาให้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลัง นะครับ แล้วก็มีตัวปรับนะครับ เปิดวิทยุนะครับต่างๆ ตรงนี้มาให้นะ ถ้าตัว เอช วี Hybrid เนี่ยจะมีแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับพวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ จอ ดี วี ดี นะครับ Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้สวยๆนะครับ อย่างคันนี้ ราคาแบบน่าคบมากนะครับ ราคาน่าคบมากเป็น Push Start ด้วยนะครับ เป็น Push Start ด้วยมี Memory Set มาให้นะครับ นี่นะครับ ราคานะครับหน้าร้านขายที่ห้าสองห้านะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะผมขายเพียงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ นะฮะปี สองพันสิบสาม เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีมาให้หมดเลย นะครับผม นี่นะครับอ่ะคันแรกนะปี สิบสาม อ่ะมาดูคันที่สองนะครับสีบรอนซ์นะฮะคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะฮะเป็นสีบรอนซ์ สองจุดห้า เอช วี Premium Hybrid นะฮะคันนี้ ราคาเท่ากันนะฮะราคาเท่ากันไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์ออปชั่นเหมือนกันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ สวยๆนะครับจำเลขทะเบียนได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนตัวยางจะเป็นยางโยโกฮาม่านะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แบบนี้เลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อแบบนี้เลย สวยๆไฟท้ายแบบทับทิมนะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะตัวนี้ มีเป็นตัว ดี วี ดี เช่นเดียวกันนะครับภายในก็จะได้เป็นสี นี้เลยนะครับ อ่านะครับมีมุงมีม่านมาให้ครบนะครับภายในกริบมากๆนะครับเพื่อน นี่นะครับกริบมากๆนี่เลยนะครับ นะสวยขับดีนะครับออปชั่นแบบขับดีมากนะฮะนี่เลย อ่านะครับ แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับแวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะครับสนใจนะครับก็กิงกลางกันเข้ามาได้นะครับก็ นะสามคันแล้วมาดูคันที่สี่กันนะครับ ที่สี่ก็จะเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับตัวโฉม ดี โฟร์ เอส นะครับคันนี้ นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับนะได้เป็นสีบรอนซ์นะครับได้เป็นสีบรอนซ์ตัวนี้ก็ อยู่ประมาณ ห้าแสน ปลายๆ หกแสน ต้น หกแสน ต้นนะครับ นี่นะตัวรถสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่นะครับก็เป็นรถปลดระวางนะเป็นรถปลดระวางตัวนี้ นะเป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับตัวหัวฉีด ดี โฟร์ เอส แล้วนะครับ ภายในก็จะได้เป็นสีเบจนะครับ ตัวนี้ก็ออปชั่นไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับมี Wireless Charger มาให้นะครับ พวงมาลัย multifunction แต่ตัวนี้จะเป็นตัว ซี ดี นะครับเป็นตัว ซี ดี นะครับ ตัว ซี ดี นะครับผม นี่เลยนะ อ่านะครับสนใจคันไหนยังไงก็ติดต่อมาได้เลยแล้วก็ Estimo นะครับ Estimo ของเรามีปี สิบห้า ปี สิบหก นะครับปี สิบห้า ปี สิบหก นะมีสองคันสีดำนะครับ อ่าอย่างตัวนี้ก็ราคาก็จะอยู่ ที่นะครับหกแสนปลายนะครับ ปี สิบหก คันนี้นะครับ สองจุดศูนย์ G Extremo นะครับ ได้เป็นสีดำนะครับ ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอดูรูป ขอดูแบบรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะฮะ เงื่อนไขต่างๆ สามารถโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าคลิปหน้าผมจะพามาชมรถรุ่นไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ